พี่เจตพาไปกินแล้ว เดี๋ยวน้องต้องพาไปบ้างเดี๋ยวจะน้อยหน้าเป็นเมนูชั้นสูง
อืม เอาเหรอ อืม เอาเหรอ
ของพี่อยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของหนูอยู่ที่สูงเลย
ชั้นสูงเลยเหรอ
ชั้นสูงเลย เตี้ยๆหาไม่ได้นะ สูงแน่นอนต้องเงยหน้าขึ้นไปอย่างเงี้ยถึงจะหาได้ว่าอยู่ตรงไหน
มันจะเมื่อยคอไปไหม
เมื่อยแน่นอน เอาเป็นเมนูอะไรลองชมกันค่ะคุณผู้ชม
ไหนดูซิ
ของชั้นสูงและของหายาก
อื
แต่พี่เจต้องเคยไปเก็บมาแล้วแหละ
ม อ่า
ได้
คุ้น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 
เนี่ยเขย่าเขย่าหน่อยร่วงลงมาเพียบเลยเห็นไหมคะ
อันนี้เมนูชนชั้นสูงของแท้เลยนะ
ชั้นสูงแน่นอนต้องมีอุปกรณ์ต่อไม้ขึ้นไปอย่างยาว กว่าจะเก็บได้
<laughs>
แล้วราคาก็ไม่ใช่ง่ายถูกๆด้วยนะคะ
โอ้ใช้ได้นะ
แพงอยู่นะ
พี่ว่าน่าจะหลักร้อยไม่รู้ถึงพันยังไม่รู้ตอนเนี้ย
กิโลนึงเนี่ย
เออ
แล้วก็จะมีกินแค่บางหน้าเท่านั้น
ใช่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 
ช่วงนี้ก็จะมีหรือเปล่าเนี่ยต้องไปลองดูนะ กับเมนูไข่มดแดง
อืม
เนี่ยบางคนเขาชอบกินไงเอามาทำหลากหลายเมนูได้ แต่ว่ากว่าจะได้เอาออกมามันก็ลำบากนะ
อ่า แล้วไข่มดแดงเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมันชอบไปอยู่บนยอด
สูงสูง
ไอ้ต้นมะม่วงเนี่ยยอดไหนสูงเนี่ยมันต้องไปอยู่ไปทำรังตรงนั้น
ก็เขาอ่ะอยากจะไม่ให้ใครไปยุ่งกับรังเขา เขาถึงขึ้นไปทำรังสูงสูงแต่เราก็ยังอยากกินไง
อ๋อ อ่าแต่ เขาเรียกว่ามีความพยายาม
ใช่
คือเขาไปอยู่บนที่สูงเราเนี่ยมีความดันทุรังสูง
ใช่
ต้องไปสอยมาลงมา
ก็มันอร่อยอะใช่ไหมพี่เจต
แล้วไฮไลท์มันคืออะไรรู้ไหมปุ๊กจังหวะที่สอยลงมาจังหวะเนี่ยจังหวะที่เอาลงมาแล้วเนี่ยจังหวะที่จะมาแยก
ยังไงคะ ไข่กับ
ไข่กับมดออกจากกันเนี่ย มันยากมากนะครับ
มันทรมานตรงนี้แหละ
เขาใช้เทคนิคหรือภูมิปัญญาก็คือใช้แป้งมันเห็นไหมเขาจะใช้แป้งมันโรยๆ
นี่ไงที่เห็นขาวๆใช่ไหม
เพื่อจะแบบว่าเนี่ย เอามาใส่แล้วมันก็จะแบบพวกตัวมดมันก็จะหนี
จะหนี
มันจะเหลือแต่ไข่แต่ว่า
ไง
ธรรมดาครับถ้าไปหาไข่มดแดงแล้วไม่โดนมดกัดนะ
ไม่ใช่ละ
ถือว่าของปลอม
ถือว่าไม่ใช่ไข่มดแดงแล้ว
ใช่เหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายน้ำผึ้งอ่ะ
ค่ะ
เวลาไปซื้อต้องไปดูนะว่าหน้าเขาบวมเปล่า
อ๋อมีรอยแผลมีรอยแบบโดนเข็มตำแบบว่าเป็นแบบโดนผึ้งต่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ถ้าหน้าบวมๆเนี่ยแสดงว่าของแท้ อันนี้น่าจะมีรอยมดกัดหน่อยเวลาไปซื้อจะได้ไม่ต่อเขาไง
อ๋อจะได้รู้ว่าอุ้ยมันยากจริงๆกว่าจะได้แต่ละเมนูมาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนเขาไปเขย่าเขย่ามันมาพร้อมมดจริงๆ
ให้เขาเถอะกว่าจะได้มาลำบาก โอ้ อืม
ก็ต้องมานั่งแยกกันอีกนะคะเอาโรยแป้งมันไปโรยไปให้มดมันหนีแล้วก็ทิ้งไข่เอาไว้คือเขาก็เอาไอ้ตัวมดที่หนีอ่ะให้ขึ้นไปทำรังต่อนะ
ใช่ใช่มันก็ไปทำแล้ว
จะก็ได้มีรังต่อไปไง
เหมือนเขาก็ไม่ได้เอามาหมดอะเนาะเอามากินบางส่วนเอามาขายแค่บางส่วนแล้วอยากรู้เมนูที่เขามาทำกินมาอะไรเมื่อกี้เห็นแบบ
แหมตัวเองก็เคยกินนะจำได้อยู่นะเคยไปทำอยู่เขาก็ทำเป็น
มีอะไรบ้าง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 
ห่อหมกผักหวานไข่มดแดงนี่
โอ้มีผักหวานด้วยเนาะ
เขาก็เอาอย่างอื่นมาใส่เพิ่มเข้าไปด้วย
อืม นี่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 
แล้วผักหวานอยู่ที่ไหนหน้าบ้านนี่แหละก็ปลูกไว้ข้างบ้านเลย
อันนี้เป็นก้อยป่ะ
เก็บกันสดๆใช่ใช่ใช่เอาไปทำเป็นก้อยเอาไปทำเป็นลาบโอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
ลาบไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง
แต่จริงๆก็ไม่เคยกินนะแต่ว่ามันจะเปรี้ยวเคยกินแต่ว่านานมากอ่ะไม่ได้หากินได้ง่ายๆอ่ะ
อันนี้แบบสดๆมาก
มันจะเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม
ถามว่ารสชาติยังไงมันก็จะรสชาติแบบ ไข่อะเนาะมันก็จะรสชาติแบบมันๆกรึบๆหน่อยแล้วก็จะมีความแบบ
มัน
เปรี้ยวของกลิ่นเฉพาะของมดเขาอะเนาะก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้ห่อหมกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหพี่ว่าคงจะมันๆเนาะ
เก็บกันแบบสดๆเลยเขาก็จะใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปหน่อยคลุกปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำปลาร้า
อืมมันนัวๆแซ่บๆนะ
ต้องมี ความนัวเพิ่มลงไปถ้าใครชอบแบบมันๆเขาก็จะใส่หัวกะทิลงไปเพิ่มหน่อยนี่ไงมันก็จะแบบมีความกลมกล่อมนะคะแล้วก็ห่อด้วยใบตองเห็นไหมแบบพื้นบ้านเลยอ่ะ
อืม
เอาไปนึ่ง
ของพี่ว่า วันก่อนเพิ่งกินมาต้องเป็นอันนี้ไข่มดแดงผัดไข่
ไข่แล้วไข่อีกนะไข่มดแดงกับไข่ไก่นะ
คั่วผัด คั่วผัดไข่เลยนะกรุบๆนะ แล้วไม่ใช่เมนูที่แบบคนธรรมดากินได้นะครับ
ยังไงคะ
ต้องคนชั้นสูงและมีเงินเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ดูดิครับแต่ละคนคนมีตังค์ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเมนูนี่เกือบพันนะเนี่ย
ทั้งหมดทั้งโต๊ะเนี่ย
ทั้งสำรับนี่เป็นพันนะเนี่ยไข่มดแดงแพงมาก
หายากด้วยแหละประเด็นเนี่ย นะคะเอามาก้อยเอามาลาบก็ได้คลุกเคล้าน้ำพริกน้ำปลามะนาวจัดจ้านเนี่ย
เออ โอ้ย หิวเลย
น้ำลายไหลเลยอะซีดเลยอะ
เออ อีกหนึ่งวิถีของชาวบ้านที่โคราชเนาะ
แต่อันนี้คือเหมือนเขาไปจับมดมาเลี้ยงเลยไง
อ่า
เอามดแดงมาปล่อยที่ต้นไม้หน้าบ้านเลยจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออยากกินเมื่อไหร่ก็เขย่าลงมาได้เลย
อ่า เออ เออนะ
อ่ะใครอยากลองกินแบบไม่ต้องหาที่ไหนก็ ลองดู
เออลองดูนะ
เอามดมาเลี้ยง
แหมพูดซะหิวเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ